ซึ่งเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์ทั้งหมด 3 เหรียญด้วยกันนะครับ ซึ่งรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาท สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะไปดูเหรียญนิดหน่อยนะครับ แถวอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงจังหวัดยะลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้นัดรับเหรียญทั้งหมด 4 เหรียญด้วยกันนะครับ ที่ร้านน้ำชาแถวสถานีรถไฟอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งนัดรับวันนี้ทั้งหมด 4 เหรียญด้วยกันนะครับ รับเหรียญก็เกือบ 20,000 บาทนะครับ ซึ่งเหรียญที่นัดรับในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์ 3 เหรียญนะครับ ซึ่งรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดนะครับ ซึ่งรับซื้ออยู่เหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ พวกเนื้อเงินนี่ผมฝากตลอดเลยนะครับว่าเหรียญได้มาใหม่ๆ ก็ใส่นั้นเลยนะครับ อย่าไปขัด อย่าไปล้าง อย่าไปเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆ กันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์จำนวน 3 เหรียญนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ด 1 เหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญเทรดดอลลาร์เนี่ยที่ผมประกาศรับซื้ออยู่ ก็มีเข้ามาตลอดเลยนะครับ เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นเหรียญที่ 2 นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ 3 นะครับ สำหรับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ ส่วนเหรียญที่ 4 นี่ก็จะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดรุ่นใหญ่นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ รุ่นนี้ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ซึ่งเหรียญเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกัน จะเป็นรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่เนี่ยจะมีปี 1903 และ 1904 เท่านั้นนะครับ สำหรับรุ่นใหญ่ น้ำหนักจะเท่ากันเลยครับ กับเหรียญเทรดดอลลาร์ประมาณ 27 กรัมนะครับ ส่วนเอ็ดเวิร์ดรุ่นเล็กเนี่ยจะมีอยู่ 3 ปีก็คือ 1907 08 และก็ 09 ซึ่งรุ่นเล็กเนี่ยจะเล็กกว่านะครับ ประมาณ 20 กรัม ราคารับซื้ออยู่แค่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ เหรียญพวกเนื้อเงินเนี่ยผมฝากตลอดเลยนะครับ ว่าเหรียญเนี่ยได้มาแบบไหนก็ขายแบบนั้นเลยนะครับ อย่าไปขัด อย่าไปล้าง อย่าไปเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับ อย่างเช่นถ้ามันดำๆแบบข้างล่างรอบบงๆแบบนี้ ก็ต้องปล่อยไว้สภาพเดิมๆเลยนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ถ้าเราไปล้างให้มันขาว บางทีชาวบ้านเข้าใจผิดครับ เห็นดำๆแบบนี้คิดว่าไม่สวยก็เลยช่วยไปล้างเนี่ยทำให้ราคาตกเลยนะครับ ไม่ถึง 3,000 นะครับ ถ้าเราไปขัดล้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยรับเงินไปนี่ก็เกือบ 20,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามาขายร้านผมเนี่ยส่งรูปเนี่ยไม่มีราคาแบบว่าราคาหลักแสน แล้วก็ให้โอนค่าใบรับรอง หรือว่าให้โอนค่าใบประกันสินค้า ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีคนทักมาหาผมตลอดเลยนะครับ ว่าเอ้ยทำไมร้านนู้นตีราคาแพงจัง ทำไมต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ บอกไว้เลยครับว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่งมาขายแล้วมันต้องได้เงิน ไม่ใช่ว่าส่งมาขายแล้วต้องจ่ายเงินให้เขานะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่นเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศส หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก 27 กรัม จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็กจะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่500ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ100ถึง200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่8นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท3รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาท วาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ตตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะวาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ